ใครคือเทพที่ทรงพลังที่สุดในตำนานญี่ปุ่น เทวีแห่งสุริยัน Amaterasu หรือที่รู้จักกันในนาม Amaterasu โอมิคามิ หนึ่งในเทพองค์สำคัญตามศาสนาชินโต ผู้ทำหน้าที่ปกครองดูแลโลกสวรรค์และบรรดาผู้สืบทอดเชื้อสายราชวงศ์ทั้งหมดของญี่ปุ่นควบคู่ไปกับน้องชายของเธอทั้งสอง เทพจันทราสุคุโยมิ และเทพพายุคะนอง สุซาโนโอ ตามตำนานนั้น Amaterasu และสุซาโนโอเคยมีเรื่องราวบาดหมางกัน เหตุเกิดมาจากความคึกคะนองเป็นนิสัยของซูซาโนโอที่วันหนึ่งเขาได้บุกเข้าหอคอยทอผ้าของพี่สาว และทำการถลกหนังม้าสวรรค์ของเธอทั้งเป็นอย่างโหดเหี้ยม ขณะนั้นนางทอผ้าของหอคอยได้เข้ามาเห็นพอดี จึงตกใจทำให้เครื่องทอผ้าที่อยู่ในมือนั้น แทงเข้าตัวเองตายในที่สุด เหตุการณ์นี้ทำให้เทวีสุริยันโกรธมาก จนทำการขังตัวเองอยู่ในถ้ำศักดิ์สิทธิ์ทำให้โลกสวรรค์และโลกมนุษย์พบกับความมืดมิดไร้แสงสว่าง ในการนี้เหล่าทวยเทพนำโดยโอมุอิคาเนะเทพแห่งปัญญา ต้องหารือเพื่อวางแผนหลอกล่อให้เธอออกมาจากถ้ำด้วยการสร้างอุบายว่าโลกภายนอกนั้นมีการเฉลิมฉลองยกใหญ่ให้กับเทพตนใหม่ที่ทรงพลังมากกว่าตัวเธอปรากฏตัวขึ้น ด้วยความสงสัยนั้น เธอจึงแง้มปากถ้ำออกมาดู และต้องตกใจเมื่อพบเข้ากับกระจกที่ส่องเข้าหาตัวเธอเอง ซึ่งนี่แหละก็คืออุบายที่บอกว่าตัวเธอเองนั่นแหละ ก็คือเทพองค์นั้นที่ทรงพลังและปรากฏตัวออกมาแล้ว เหล่าเทพอาศัยโอกาสนี้ ดึงมือเธอออกมาจากถ้ำและปิดผนึกถ้ำโดยทันทีทำให้แสงสว่างกลับคืนสู่โลกมนุษย์และโลกสวรรค์อีกครั้ง